จาก K-ป๊อป มาถึงอันนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไร K-Country เหรอ เพราะมันเป็นเรื่องของนักร้องลูกทุ่งชาวเกาหลี
อ่า อ่า
เกาหลีเองเขาก็มีเพลงลูกทุ่งเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปจับตามองกับการกลับมากับผลงานที่เรียกว่าเป็นราชินีลูกทุ่งของเกาหลีเลย Hong Jin Young ค่ะ ฮงจินยองก็ถือเป็นนักร้องเพลงทรอตหรือว่าเพลงลูกทุ่งเกาหลีชื่อดังค่ะ ก็เรียกว่าห่างหายจากวงการเพลงไปนานหนึ่งปีกว่า หลังจากที่เธอนั้นตกเป็นข่าวฉาวในกรณีที่ได้ทำการลอกวิทยานิพนธ์ในขณะที่กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยโชซอนในเดือนพฤศจิกายนเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะคะ กลายเป็นข่าวที่สร้างภาพลักษณ์ในแง่ลบให้กับเธอเป็นอย่างมากค่ะ Hong Jin Young เองเนี่ยก็มีการทบทวนการกระทำความผิดของตัวเอง ด้วยการขอหันหลังให้กับวงการเพลงเป็นการชั่วคราวนะคะล่าสุดทาง ไอ เอ็ม เอช Entertainment ต้นสังกัดของฮงจินยอง ก็ได้แถลงการออกมาว่านักร้องเพลงลูกทุ่งสาวชื่อดังที่มีผลงานการแสดงทั้งในวงการภาพยนตร์และซีรีส์ด้วยกำลังจะหวนคืนสู่วงการเพลงอีกครั้งในเร็วๆนี้ โดยทาง ไอ เอ็ม เอช Entertainment เผยว่าฮงจินยองนั้นกำลังอยู่ในระหว่างการบันทึกเสียงงานเพลงชุดใหม่ และมีเป้าหมายในการกลับคืนสู่วงการ ด้วยการปล่อยเพลงใหม่ออกมาในช่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะนอกจากการทำงานเพลงแล้ว ฮงจินยองก็ยังอยู่ในระหว่างการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ รวมถึงการฝึกซ้อมเพื่อที่จะหวนกลับสู่เวทีคอนเสิร์ตอีกครั้ง โดยตัวของฮงจินยองเองนะคะ ก็รู้สึกดีที่แฟนๆยังคอยให้กำลังใจเธออยู่เสมอ ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะเคยทำความผิดในอดีตก็ตาม ส่วนตัวของฮงจินยองเองก็กำลังหวนคืนสู่การเป็นนักร้องอีกครั้ง ด้วยการมองโลกในแง่ดีเพื่อก้าวข้ามความกลัวที่เธอเผชิญมาตลอดระยะเวลานานกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมา โดยการเริ่มต้นใหม่ของฮงจินยองบนถนนสายดนตรีนั้นจะไม่ทำให้แฟนเพลงของเธอผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ